สวัสดีค่ะทุกคน เอิงค่ะนันนิชาชวงศรีหมายเลขสามค่ะ อาชีพธุรกิจส่วนตัว วันนี้เอิงจะมาชวนเพื่อนๆแต่งหน้าในลุคที่ชื่อว่าลุคสุดแซ่บเที่ยวยามราตรี ลุคนี้เหมาะกับการไปดินเนอร์หรือปาร์ตี้เก๋ๆกับเพื่อนๆ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนจะลงเครื่องสำอางอะไร เอิงจะเลือกใช้ครีมหรือเจลเพื่อบำรุงผิวหน้า วันนี้เอิงเลือกใช้ Vitalizer เพราะตัวนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า ที่หมองคล้ำและทำให้หน้าเรากระจ่างใสยิ่งขึ้น ต่อไปเราจะเตรียมผิวหน้าก่อนแต่งหน้าด้วย Love Me Tender Sun Primer เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวก ซึ่งตัวนี้จะเติมร่องลึกให้เรียบเนียนพรางรูขุมขนค่ะ เสร็จปุ๊บก็ตามไปด้วยสิ่งที่เอิงพลาดไม่ได้คือ Speed White ซี ซี Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก ตัวนี้แทนรองพื้นคุมมันตลอดวัน ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดที่จุดต้องการปิด เช่น รอยสิวใต้ตาคล้ำ ต่อด้วย Cathy Doll Speed White ซี ซี Powder Pack เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวก ตบเด้งทั่วใบหน้าและลำคอให้ผิวหน้ากระจ่างใสขาวผ่องยิ่งขึ้นค่ะ และเซตผลิตภัณฑ์ทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นเนื้อบางเบา Mineral Bloom Loose Powder สี Crystal Green เป็นแป้งสีเบจเขียวผสมวิ้งเน้นทำให้หน้าเราดูสว่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เขียนคิ้วด้วย Cathy Doll Sexy Brow สีน้ำตาล เขียนตามโครงธรรมชาติของเราเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อด้วยอายแชโดว์แบบแท่งแบบแรก ทำให้เราแต่งหน้าง่ายมากยิ่งขึ้น และเหมาะสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่เป็น หรือเพิ่งเริ่มแต่งหน้า เอิงเลือกสี Lovely Camellia เบลนไปทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ตัวนี้ยังช่วยบำรุงให้ลดเลือนริ้วรอยบนเปลือกตาด้วยค่ะ ต่อไปเราจะเพิ่มความสดใสกับ Cathy Doll La Vie en Fleur Flower Bloom Pencil Liner สี Pink Peony เป็นอายไลเนอร์แบบดินสอเนื้อเจลเขียนง่ายกันน้ำค่ะ และเอิงจะเพิ่มความคมชัดด้วย Cathy Doll ทู in วัน Liquid Eyeliner ให้ตาเราดูคมโตเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นค่ะ และเราก็เพิ่มความโดดเด่นไม่ซ้ำใครด้วยอายไลเนอร์ Milky Gel Liner เออใช้เขียนขอบตาล่างค่ะ เริ่มจากสีแรก Olive Kryptonite ใช้เขียนขอบตาล่างแค่ครึ่งเดียว สีนี้มีความหมายว่าสุขภาพดี และเอิงยังเลือกใช้สี White Supernova เพิ่มความวาวและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ฟาดไปที่หัวตาถึงกลางขอบตาล่างค่ะ สีนี้มีความหมายว่ามีชื่อเสียง ตอนทาก็เพ่งจิตอธิษฐานขอให้พลังแห่ง Milky Gel Liner ทำให้เอิงมีชื่อเสียงและสุขภาพดีค่ะ ดัดขนตาให้เด้งค่ะ และใช้ Cathy Doll Mademoiselle Mascara ปัดขนตาค่ะ หัวแปรงที่ออกแบบมาเหมือนลูกชิ้นค่ะ ทำให้ขนตานั้นงอนนานยกขนตาให้ยาวขึ้น และหนาขึ้นอีกด้วยค่ะ เราก็มาปัดแก้มด้วย Cathy Doll Blush On เนื้อ tint ทำให้สีติดทนนาน และเพิ่มความฉ่ำไปด้วย Cathy Doll With C Cookie Blush สี Tangerine Lover ปัดเฉียงขึ้นค่ะ ตั้งแต่ใต้ตาถึงโหนกแก้ม เพื่อทำให้หน้าเราดู V shape ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเอิงอดใจรอไม่ไหวแล้วค่ะ กับ Cathy Doll Flora Lip Crayon ลิปสีเนื้อ matte สุดแซ่บ เอิงเลือกใช้สี Lovely Rose สีเด่นชัดติดทนนาน ไม่ลอกไม่เป็นขุยค่ะ แถมกันน้ำอีกด้วยค่ะ เย้ ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะคะ กับวิดีโอลุคสุดแซ่บเที่ยวยามราตรี หวังว่าทุกๆคนคงชอบกันนะคะ และถ้าชอบลุคนี้อย่าลืมกดโหวตเป็นกำลังใจให้เอิงด้วยนะคะ หมายเลขสามค่ะ ขอบคุณค่ะ